แล้วไปอ่านช่วง 2-3 วันท้ายๆอ่ะมันจะหัวร้อนแล้วมันจะลนฮะมันจะจำได้น้อยควรจะใช้วิธีอ่านวันละนิดวันละ1ย่อหน้าก็ได้ฮะ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับครูก๊อก Channel ที่จะรวมเกี่ยวกับเทคนิคการศึกษาไลฟ์สไตล์และเทคนิคการใช้ชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการผลิตคลิปและพัฒนาคุณภาพของคลิปให้ดียิ่งขึ้นไอการจดหรือการบันทึกอะไรบางอย่างเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคการช่วยจำด้วยนะครับอันนี้ครูเอามาจากเว็บของ จุฬานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็น8เทคนิคช่วยจำเทคนิคแรกนะครับ สนใจในสิ่งที่ต้องการจำไม่ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับโฟกัสมันอย่างเดียวคือเดี๋ยวนี้มันจะมี รูปแบบการทำงานเนี่ยมีหลายแบบนะครับอาจจะทำงานหน้าเดียวหรือว่าเป็น skill แบบทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันเป็น ในทางธุรกิจเขาเรียก skill multitask ในคอมพิวเตอร์ก็มีใช่ไหมครับเป็นการใช้หลายโปรแกรมในเวลาเดียวกันนะครับการที่เราจะทำให้ความจำดีขึ้นเนี่ยเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียวดีกว่า อันนี้นะคือเทคนิคแรก นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเนี่ยบางทีเราสมาธิมันหลุด นะครับเรา อ่านไปเราอาจจะ ไปฟังเพลงอ่ะแล้วเราลืมข้ามเนื้อหาตรงนั้นไปนะครับหรือว่าเราจำเนื้อหาได้แต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงที่กำลังเปิดเนี่ยชื่อเพลงว่าอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันจะโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยน่าจะดีกว่า นะครับ ตัวที่2ครับเทคนิคที่2ใช้ประสาทสัมผัสต่างๆร่วมกันอันนี้เป็นภาพรวมครับในทางปฏิบัติอ่ะ บางคนถนัดการแยกแยะทางการมองเห็น นะครับบางคนถนัดการ รับรู้ทางการได้กลิ่น สมมุติเราอ่านหนังสือแล้วเราใช้ปากกาไฮไลท์เนี่ย เราจะถ้าเกิดมาเปิดซ้ำเนี่ยเราจะระลึกได้นะครับหรือเราจะจำได้ว่าไอ้ส่วนที่ไฮไลท์ตรงเนี้ยเราไฮไลท์คำสำคัญว่าอะไรหรือว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าเป็นหัวข้ออะไรบทอะไรนะครับหรือบางคนเนี่ยเวลาอ่านหนังสืออาจจะใช้เทียนหอม นะครับหรือเปิดเพลงคลอเบาๆมันจะทำให้สมาธิหรือว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับรู้หรือว่าจำได้ดีขึ้น นะครับประมาณนั้น เทคนิคที่3นะครับการทำซ้ำอันเนี้ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วก็คือพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับมันจะเกิดความเคยชินแล้วก็ มันสามารถนำเป็น skill ติดตัวไปเลยอะนะครับเคยได้ยินริวเคยได้ยินทฤษฎี21วันไหม เขาบอกว่าถ้าเกิดเราซ้อมทำอะไร บางอย่างเนี่ย สักประมาณ21วันเนี่ยพอครบพอถึงช่วงเวลานั้นอ่ะโดยประมาณอ่ะ ก็คือจะกลายเป็น skill ติดตัวหรือว่าพฤติกรรมติดตัวไปเลย ก็ถ้าเกิดเราไปดูคลิปของฝรั่งอ่ะเขาจะมี คนหนึ่งเนี่ยลองทดลองตีลังกาถอยหลังอ่ะม้วนหลัง กลางอากาศ ทีนี้เขาลองทำแบบเนี้ยตอนช่วงแรกๆก็ทำไม่ได้แต่เขาทำไปเรื่อยๆครับสักประมาณ10กว่าวัน20กว่าวันเนี่ยก็คือกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย นะครับมันติดตัวไปเลยฮะ เทคนิคที่4ครับ แบ่งย่อยข้อมูลเป็นกลุ่มๆ เพื่อจดจำอันนี้ให้เรานึกถึง เหมือนเรามีชุดข้อมูลหรือตัวเลขเยอะๆอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ นะครับเบอร์โทรศัพท์ ถ้าเอาตัวเลขมาเรียงกัน10กว่า10ตัวเนี่ยมันจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับเราอาจจะแบ่งเป็นหมวดนะครับ3ตัวแรก3ตัว ถัดมาแล้วก็4ตัวสุดท้ายอะไรแบบนี้มันจะจำง่าย ใช่ไหมครับหรือว่าข้อมูลตัวเลขบางอย่างนะครับอย่างเช่นเลขบัตรประชาชน ก็คือเราอาจจะตัวเลข ชุดแรกนะครับ4ตัว4ตัว4ตัวอะไรว่าไปนะครับมันจะจำได้ง่ายขึ้น นะครับเทคนิคที่5นะครับการจัดระบบของข้อมูลที่จะทำอันนี้ให้เรานึกถึง mind map นะครับ เรา ที่โรงเรียนให้ทำ mind map ไหม ก็คือเป็น อาจจะเป็น กราฟแผนภูมิต้นไม้นะครับหรือว่าเป็นการจัดไดอะแกรมเป็น mind map พวกนี้นะครับก็คือเป็นการแยกหมวดหมู่ว่า สิ่งนี้จัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้ สมมุติเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งครับต้นไม้นะครับโต๊ะดินสอ อะไรพวกเนี้ย เราก็อาจจะแยกมาก่อนอันไหนคือ คนอันไหนคือสัตว์อันไหนคือสิ่งของแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ค่อยไปแยกจำว่า ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยมี สัตว์กี่ชนิด สิ่งของกี่ชนิดนะครับแล้วก็มันจะดึงข้อมูลได้ง่ายอย่างเช่นเมื่อกี้มี ต้นไม้เป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมฮะแล้วก็ ดินสอเป็นสิ่งของอะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้คือใช้กรณีที่ข้อมูลเยอะๆ หาวิธีช่วยจำนะครับ การใช้อักษรตัวแรกในการจำอันนี้เทคนิคนี้ดีมากเลยครับการหาวิธีช่วยจำ ตัวนี้ ก็คือถ้าทางเคมีนะครับถ้าหมู่หนึ่งเนี่ยมันไวกับปฏิกิริยา ใช่ไหมฮะ แล้วก็หมู่8มันจะ เขาเรียกอะไรแก๊สเฉื่อยนะครับเป็นการเกิดปฏิกิริยาได้ช้าหมู่หนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจำได้แค่ไฮโดรเจนใช่ไหมครับหรือว่า ลิเธียมโซเดียมอะไรพวกนี้ นะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะท่องธาตุ หมู่หนึ่งเนี่ย เราอาจจะ ใช้ตัว อักษรด้านหน้านะครับ LNK RCF นะครับแต่ว่า อาจจะท่องยากเราอาจจะใช้วิธีการสร้างเรื่องราวหรือเหตุการณ์เนี่ยเชื่อมโยงกับมันก็ได้ครับ ตอนที่ครูท่องอ่ะครูท่องแบบนี้ฮะ ลีน่าขี่รถเบนซ์สีฟ้า เป็นตัวย่อของ ธาตุแต่ละธาตุนะครับลีน่าขี่รถเบนซ์สีฟ้าลีน่า LI นะครับหน้า NA ขี่ K รถเบนซ์ RB สีฟ้า นะครับมันก็จะคุ้นๆคือถ้าเกิดเรา ให้ท่องธาตุอ่ะครูจำไม่ได้หรอกแต่ว่าอย่างเมื่อกี้จำได้แล้วอ่ะลีน่าขี่รถเบนซ์สีฟ้าแล้วค่อยไปถอด คำศัพท์นะครับหรือว่า คำแต่ละคำอ่ะนะครับออกมาว่าแต่ละคำเนี่ยคือธาตุอะไรก็ได้นะครับแบบนั้นมันจะง่าย นะครับก็คือลีน่านะครับลิเธียมโซเดียมขี่โพแทสเซียม นะครับตามนี้ประมาณนี้นะครับหาวิธีจำที่เหมาะสมกับตัวเราอันนี้ใช่เลยครับก็คือบางคนถนัดแบบ ให้เพื่อนช่วยติวให้นะครับไป อ่านกับกิ๊กนี่ไปอ่านหนังสือกับกิ๊กช่วยได้แล้วก็ ให้เพื่อน มันมีอีกวิธีนะครับก็คือเราอ่านให้เข้าใจเลยครับแล้วไปติวให้เพื่อนถ้าเกิดเรามีเวลาแล้วก็ แต่ช่วงนี้ไม่แนะนำฮะอาจจะติวออนไลน์ดีกว่านะครับไม่แนะนำให้ไป นะครับไกลๆก็คือแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคต่างกันตอนที่ครูอ่านหนังสือสอบอะตอนสมัยเรียนหรือว่าสอบเข้าทำงานเนี่ย ครู อาศัยอ่านแบบ วันละนิดครับ บางคนอะไปอ่านตอนช่วงท้ายๆอะมันจะหัวร้อนใช่ไหมสมมติเรา สอบทหารเรืออาทิตย์หน้าอะสมมติสอบทหารเรืออาทิตย์หน้า อะคืนนี้ ไปชิลก่อน นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ เล่นเกมแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วไปอ่านช่วง 2-3 วันท้ายๆอ่ะมันจะหัวร้อนแล้วมันจะลนฮะมันจะจำได้น้อยควรจะใช้วิธีอ่านวันละนิดอ่าน วันละ1ย่อหน้าก็ได้ฮะหรือว่าถ้าเกิดเป็นฟิสิกส์ก็อ่านให้เข้าใจวันละสูตรก็ได้ มันชิวๆอ่ะเก็บไปทีละน้อยมันจะจำได้นาน นะครับมันแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนแล้วลองหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับแล้วก็ อันนี้การเชื่อมโยงข้อมูลที่ เราจะจำกับข้อมูลที่มีอยู่ก็คืออาจจะมีหลายรูปแบบนะครับเทคนิคแบบ สร้างเรื่องราวแบบเมื่อกี้ นะครับลีน่าขี่รถเบนซ์สีฟ้าแบบนั้นก็ได้หรือว่าเราอาจจะ คือบางคนความจำจะดีมากเขาจะจำได้ว่า ไอ้เมื่อช่วงบ่ายของวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย ตอนที่มาลองทดลองเรียนกับครูก๊อกเนี่ย คุยเรื่องนี้นี่ว่า เคมีหมู่หนึ่งนี่ว่า คุ้นๆว่ามีคำว่าไฮโดรเจนแล้วก็ลีน่าอะไรสักอย่าง <laughs> ประมาณเนี้ยมันจะดึงออกข้อมูลออกมาได้แล้วก็หาวิธีที่จะเชื่อมโยงเอาอีกที นะครับประมาณนี้เนาะ
And on and on we'll go.